นี่อาหารนี่อาหารเช้าของเฮาค่ะมาเมืองเลยก็ต้องกินข้าวเปียกเส้นเด้อ ไข่กระทะว่าซ่าน
มาเมืองเลยต้องกินจุ่ม
อืม ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ค่ะมาเมืองเลยก็ต้องกินจุ่ม
จุ่มนัวยายพัด
จุ่มนัวยายพัดอยู่ถนนคนเดินซอยสิบอืมว้า มันเป็นแบบไหนเนาะ บ่เคยกินซะเด้
ซอยสิบ
อืม ซอยสิบซอยสิบ ข้าวเปียกเส้น น่ากินมากเลยค่ะเดี๋ยวไปชิมกันเลยจ้าอุ้ย
ต้องกินตอนร้อน
สดฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะนี่ สดร้อนๆ เป็นแต่แซ่บค่ะ อร่อยค่ะ ข้าวเปียกเส้นค่ะพูนะ โอ้มีแหงท้องอร่อยมาก มาเมืองเลยต้องกินด้วยค่ะข้าวเปียกเส้นนี่ค่ะอาหารเช้าของที่นี่นะคะ ก็จะมีข้าวเปียกเส้น เดี๋ยวเราจะชิมอย่างก่อนในจุ่มหนัวจุ่มหนัวใหญ่พัด เป็นอาหารพื้นบ้านของ เชียงคานมาซ่านเดี๋ยวมาชิมเบิ่งได้ค่ะว่าเป็นแบบใดบ่เคยกินจักเทียค่ะนี่เป็นการกินครั้งแรกนะคะ อุ้ยแซ่บอยู่เด้ค่ะ รสชาติ ก็จะออกเหมือนเป็นเหมือนสุกี้โบราณนะใส่เต้าหู้ยี้นะคะแซ่บอยู่ค่ะ กินฮ้อนๆสดฮ้อนๆแซ่บอยู่ค่ะ ผู้ใดมาต้องมากินเด้อมาเมืองเลยต้องมากินเด้อจุ่มนัวยายพัด แซ่บๆค่ะใส่ถั่วดินด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาจุ่มนัวร้านยายพัดนะคะนี่เขาบอกว่าอยู่ซอยสิบเจอแล้วร้านจุ่มนัวยายพัด ร้านก็จะหาง่ายนะคะอยู่ซอยสิบนะคะถ้าท่านใดมาเที่ยวถนนคนเดินจะต้องมานะคะร้านยายพัดค่ะนี่ได้มาแล้วค่ะ ได้เวลากลับแล้วจ้า บ้านอยู่ขอนแก่นค่ะ บอค่ะกลับแล้วเด้อ อยู่กันสองคนปี อุ้ย ขอบคุณค่ะ กลับแล้วขอบคุณค่ะ มาสามเทือแล้วบัดนี้ เทือที่สี่กับสิได้มาพักนี่ละ จะกลับกันเลย กลับแล้วค่ะ มุ้ยฟงติมุยมุยมุยอะไรนะ
มุยฟัง
มุยฟัง มุยฟังเดอะวิว กลับแล้วไอ้เนยพร้อมจะออกเดินทางแล้ว
เดินมาซ้ำนี้ก็เปียกเบิดเลย
โอ้เหนื่อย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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เชียงใหม่ก็คงไม่ถึงหรอกนะคะ
เฮ้ พอได้เป็นตุ๊กตาหน้ารถละผู้นะเจินเทินเจินเทินขับรถผู้นะ
ได้เวลาเดินทางกันแล้วจ้า นี่ ออกจากเชียงคานนะคะ พร้อมกับสายฝนค่ะพี่น้องคะ ฝนตกตลอดทางเลย ฝนปล่อยๆนี่ ครึ้มทั้งวันเลยค่ะ วันนี้อากาศ อากาศดีมาก นี่ค่ะ ดูบรรยากาศสองข้างทางค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ย ต้องตกแน่ๆเลย นั่นเริ่มมาแล้วค่ะฝน ทั้งฝนทั้งหมอกบรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศสุดชิลวิวหลักล้าน มาครั้งไหนก็ประทับใจค่ะ เชียงคานค่ะ ค่อยๆขับไปนะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ มาจริงๆได้ค่ะ ฝนมาแล้วค่ะ ฝนตกแล้ว ป๊าด หน้าฝนเนาะค่ะเนาะ ฝนตกไปตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ออกจากเชียงคานป๊าด มืดฟ้ามัวดินเลย แต่ว่าไม่ตกแรงนะคะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
เอ้ยกระโปดคือกันเนี่ย
ในวันที่ฝนตก นี่ค่ะ ป๊าดพุ่นนะเบิง
บรรยากาศ
มันมีหมอก
มาพร้อมกับสายฝนเลย
หมอกก็ขาวเต็มเลยค่ะ ทั้งปล่อยฝน ตกลงมาเรื่อยๆค่ะ
เสือซื้อเสื้อผ้าใส่ใส่เด้อ เอาไปเอาสีสีเขียวสียังไปสุด คือบางคนใส่ นั่นแหละ
โอ้เยยดอกทะลับเลยเรื่องซอปปิ้ง
มันคือจังอันใดบ่ใส่บ่เอามาให้แน่บ่เอามาให้แต่แม่มันใส่บ่ได้ ฉันใส่
เมื่อวานแล้วก็จบคุณหวาดเดี๋ยวติดอีกหน่อยบ้าง ได้อีไทยเอาวิว ตกดีขนาดเลยค่ะ ยังไม่หยุดเลยค่ะนี่ ป๊าดฝน เย็นชุ่มฉ่ำ ฝนตกดีจังเลยค่ะ เมืองเลยค่ะ สมกับเมืองในหมอกนะคะ เป็นภูเขาทะเลหมอกนะคะ เมืองเลย วันนี้เราก็เลยพาชม ฝนตกบรรยากาศสองข้างทาง ดีจังเลยค่ะ วันนี้ไม่ร้อนค่ะ การเดินทางของเรา เย็นสบายมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ